โอ้ย อย่างเงี้ยตอน โอ้ยดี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 ไหม รอดมาได้ไงวะเนี่ย
รอบสองอันนี้ อันนี้ดูหน้านักบิน อันนี้ดูหน้าเจ้าของดูหน้าเจ้าของ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูตอนบินนะ
เย้ เย้
TawanReview สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าการบินเครื่องบินมิราจจะต้องตั้งองศาของ Aileron Elevator เท่าไหร่ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่การแห่งช่องการ อาร์ ซี ดี ไอ วาย นะครับที่มาสาธิตให้พวกเราชมกัน เชิญรับชมครับ สำหรับการตั้งนะครับ เราก็จะตั้งเป็นในโหมดของ Mix ที่เราใช้เมนูคำสั่ง Elevon นะครับ ก็คือบานพับซ้ายขวาเนี่ยทำหน้าที่ทั้ง Aileron ทั้ง Elevator สังเกตนะครับ ตัวนี้ซ้ายขวาขึ้นลงก็คือ Up Down ไม่เท่ากัน เดี๋ยวผมจะทำเป็น Slow Motion ให้ดูนะครับ อันแรก อันนี้ขวานะครับ เวลาดัน Aileron ขวา มุมขึ้นนิดเดียวนะครับ ขวาขึ้นซ้ายลง ทีนี้มาดูด้านซ้ายบ้าง ผลักไปจนสุดนะครับ เห็นไหมขึ้นมานิดเดียวไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวเราลองกลับมาดู ขวาอีกรอบหนึ่งนะครับ ดัน aileron ขวา มุมเปิดนิดเดียว ทีนี้ up นะครับ up ก็คือตัว elevator นะครับ เวลาที่เราให้เครื่องบินขึ้น แล้วก็ down ผลักลง เห็นไหมให้องศาเปิดปิดไหมครับ up คือขึ้นซ้ายขวาเหมือนกัน down คือลงซ้ายขวาเหมือนกัน นิดเดียวเท่านั้นเอง นะครับ ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ แล้วก็บินดู ถ้ารู้สึกว่าน้อยไปเนี่ยเราปรับเพิ่มได้ แต่ถ้ามากไปเนี่ยเราลดลงนะครับ ไม่งั้นเครื่องบินมันไวมากเดี๋ยวจะคุมไม่อยู่หรือเอาไม่ทัน ก็ต้องขอขอบคุณพี่การช่อง อาร์ ซี ดี วาย นะครับ แล้วก็พี่น้อยแห่งสนามบินเล็กบ้านครัวนะครับ
เฮ้ย
วันนี้ไปก่อนแล้วครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ
เย้ เย้